ไม่ใช่ผมก้าวแล้วนี่ผมก้าวตึ้งเลย
ตรงที่ผมยืนไว้ครับเตะมัวเก้านี่
นี่นอนเรื่อง อยู่ว่าน้ำมัน
พี่แบงค์ตัวที่
ยาวนะป่าไปนู้นป่าไปนู้นป่าไปนู้น
ป้ามาตีดำวะ
รับตี
ดำหลักขึ้นมาบน
พี่แบงค์โยนหน่อยนะ
กับไม่ใช่เอาเลยนั่นแหละ
แต่ผมตัว
มันตั้มออกกันเลยโดนมันไม่เอา ตั้มออกเรือ ยึด ยึด ยึดยึดยึด ยึดลงไปเอาเหลืองเลยขึ้นมา ดำเสื้อนี่ บางบ่อล่วงไปก่อนนะ โอ้
รอแป๊บนึง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ประชาชนครับเดี๋ยวสักครู่นะครับอยู่ดอกนอกแป๊บเดียว
ว่ามันดังนัดเลยเหมือนกวาลันนะเด็กๆวันนี้อินดังคลุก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 กว่านะไม่ใช่กวาลันแล้ว วันนี้อินคนย้อยมันลงมันเลยในน้ำ พอลงในน้ำซึ่งน้ำมันชุดมาลงร่างกา เศษดินเศษดินน่ะเก่งเก่งเก่งลงร่างกานะแปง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 
ลงมันร่างคาชาวบ้าน
บนร่างกาเนี่ยร่างกาวันนี้
อ๋อค่ะซึ่งการหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็ว่าหน้าไม่ใจ หน้าว่าเข้าฟังแล้ว เรายกขึ้นมาเลย ต้องบอกยกขึ้นมาเลยกันเนี่ยเอ็นมันก็เอ็น99นะ รองหวยเลมันก้าวอยู่ เรื่องพอไปเล่ดิมกล้องกันแล้ว มันจึง พอไปเล่ดิมกล้องกันแล้วมันเอ็นสภาพว่า ที่มาพลูนมันนะ
ค่ะ
ไปไอ้ยันต้นไม้มาพลูนมา
คือซึ่งการทีนี้มีการขึ้นไปเลยติดกุฏตาล่วงไหม
ขึ้นไปเลยก็ปล่อยเห็นว่าพุทธ
ปังมาแล้ว
ปังมัดเลย
การมีการเรียกไหมคะตอนนั้น
เรียก
เรียกแต่ว่าไม่มี
ก็ไม่มีเสียงตอบ
ไม่มีเสียงตอบรับหลังจากนั้นเราก็แจ้งเจ้าหน้าที่
กับ
เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้บางไหมที่ว่าหินระเบิดหินถล่มลงมาเนี่ย
ไม่อินมันเกิดแต่ล้มแต่มันไม่ตรงบ้านคนนั่นนะ
อ๋อ
มันตรงมันบริเวณแต่ว่าห่างจากบ้านคนน่ะเนี่ยเอินเด็กจะลง
ค่ะ
ตกคน
อืม
มัน